ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก มิถุนายน โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชม เราไปชมกันเลยใบนี้ก็เป็นแนวทางดับ ดับแต้ม ดับแต้มสามตัว ร้อยสิบหน่วย ดับเต็มหนึ่ง ดับเต็มหนึ่ง ดับเต็มหนึ่งเต็มเดียว ดับหนึ่งตัวหนึ่งเต็มก็เหลือเก้าตัวเก้าเต็มให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้นุน ก็แบ่งปันแนวทาง สูตร สองตัวท่านผู้ชม ซึ่งอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ก็แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปัน คู่ สี่สี่ ห้าสี่เก้าสี่ สี่ห้า ห้าห้าเก้าห้า แบ่งปัน แบ่งปันหกคู่ แบ่งปันหกคู่ให้พิจารณา เป็นแนวทาง อดีตที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมใบนี้ดังเม็กไซ ดังเม็กไซ แบ่งปันแนวทางหลักร้อย แบ่งปันดับห้า แบ่งปันดับห้าตัวเดียว แบ่งปันดับตัวเดียวห้าดับห้าตัวเดียวนะ ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันเลยใบนี้ครับผม หน่วยบน แบบเจ็ดตัวหน่วยบนแบบเจ็ดตัวนะ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหกเก้า หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหกเก้า แบ่งปันเจ็ดตัว แบ่งปันเจ็ดตัว หลักหน่วยก็มีหลุดบ้างนะ ใบนี้ครับผมพีโป้ แนวทางดับบน แบ่งปันดับ ดับเจ็ด ดับเจ็ดตัวเดียวนะดับตัวเดียวเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียวพีโป้ แนวทางดับบน ก็ขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยหลักร้อย ดับเหลือเด่น ดับเหลือเด่น ครบเหลือดับ หลักร้อย จากหลายแนวทาง คูณบนฟ้าดาวราศีเมษ ดับหลักร้อยอมตะครบหลักร้อย ใบนาด และก็อีกหลายท่าน คัดแล้วคัดอีก เหลือแค่เจ็ดแปด เหลือแค่เจ็ดแปด เหลือแค่สองตัวท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นเลขตัวเดียว สิบหน่วยสองสูตร ก็แบ่งปันศูนย์กับห้าจับคู่ศูนย์ห้า เด่นบนสามเจ็ด เก้า สามเจ็ดเก้า จับชุดสามศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้า รุ่งธรรมนะ รุ่งธรรมเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปกระผมใบนี้แนวทางดับบนตัวเดียวเบ่งปันดับสอง เบ่งปันดับสองตัวเดียวนะ ก็มีหลุดบ้าง ก็มีหลุดมีผ่านบ้างนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับสอง ดับตัวเดียวเหลือเก้าตัว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมนน เบ่งปันทันล่าง อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับ เบ่งปันสามศูนย์ หกศูนย์ การสามเจ็ดสามเก้าหกเจ็ดหกเก้า สามสี่สามหกหกสี่หกหกนะนน นนเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะดับนน ดับบนนนสี เบ่งปันดับเจ็ด เบ่งปันดับเจ็ดตัวเดียวเนี่ย ดับตัวเดียวเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียว ดับบนก็คือดับร้อยสิบหน่วย ไปต่อกันใบนี้หน่วยบนตัวเดียว เบ่งปันห้าสมพร เบ่งปันห้าตัวเดียวนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน เบ่งปันห้าตัวเดียวให้พิจารณา ต่อไปกระผมใบนี้สิบหน่วยดังแม็กไซดับ ดับหลักสิบสอง ดับหลักหน่วยศูนย์ ดับคู่ตรองสองศูนย์นะสองศูนย์ ท่านดังแม็กไซเจ้าของแนวทาง ใบนี้ครับแนวทางดับล่างพีโป เบ่งปันดับสาม เบ่งปันดับสาม ก็เป็นแนวทาง ดับล่างพีโป เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผม โทษทีครับโทษที ต่อไปครับใบนี้แนวทางดับคู่ตดบนเบ่งปันหนึ่งสองนะหนึ่งสอง ดับคู่หลักร้อยสิบ ร้อยหน่วยสิบหน่วย เบ่งปันดับหนึ่งดับสอง ต่อไปครับผมใบนี้ วิ่งบนล่าง วิ่งบน หกวิ่งล่างสี่สมดีบุกงามนะ ก็ชุดศูนย์สี่หกศูนย์หกสี่สี่ศูนย์หก สี่หกศูนย์หกสี่ศูนย์ หกศูนย์สี่ ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์สี่หกหกสี่นะ ก็เป็นแนวทาง สมดีบุกงามเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางดับหลักร้อยตัวเดียว ดับศูนย์ เบ่งปันดับศูนย์นะ เบ่งปันดับตัวเดียวศูนย์ดับศูนย์ตัวเดียว แนวทางดับหลักร้อยนะ ต่อไปครับผมใบนี้เลขมงคลเบ่งปันห้าศูนย์ เจ็ดสี่ ห้าศูนย์เจ็ดสี่ ก็แบ่งปัน สองคู่ แบ่งปันสองคู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้วิ่งล่างแบ่งปันวิ่งแปดตัวเดียว คู่หกแปดแปดหกนะหกแปดแปดหก หกแปดแปดหกนะ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม